ลักษณะมหาบุรุษนี่ได้กล่าวถึงว่าฟันของกายมหาบุรุษ หรือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่40 ซี่ ครูใหญ่เคยถามทันตแพทย์ท่านหนึ่ง เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วหรือ20 ปีแถวๆนั้น ว่าถ้ามีฟัน40 ซี่แล้วจะเป็นอย่างไร ทันตแพทย์ท่านนั้นท่านบอกว่า จะทำให้หน้านี่ตึงแล้วก็ขยายดูเหมือนแย้มตลอด เนี่ยคล้ายๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะถอนคู่หลังกันนะ ให้ลดลงไปเรื่อยๆ แต่นั่นของท่านเต็มแล้วฟันท่านไม่มีผุนะ ไม่มีเสียฟันสนิท อาหารไม่ติดฟัน เคี้ยวแค่ ไม้ข่อยไม้ สีไฟเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอ่ะ บ้วนสะอาดแล้ว นี่เราทั้งแปรงทั้งขัดทั้งขูดทั้งใช้ไหมทั้งโอ้ยสารพัด มัน เพราะเรามีวจีกรรมกันมาก <laughs> ที่มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เคยเจอทันตแพทย์ท่านหนึ่งท่านเป็นคนจีนนะ บอกเคยเจอ36 ซี่ เป็นกะโหลก ที่เจอในสุสาน บอกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ก็แปลว่า40 ซี่นี่มีจริงเนี่ยเพราะนั่นเจอ36 ซี่ ก็เพิ่มคู่หลังอีก ล่างบนอีก ข้างล่างคู่ข้างบนคู่ก็40 ซี่ งั้นก็เป็นเรื่องจริง แล้วฟันนี่นะจ๊ะ ทั้งพระเขี้ยวแก้วนี่ เทวดาต้องเอาไปรักษานะนาคเทวดาเนี่ย ต้องรักษาจุฬามณีมีด้วยใช่ไหมลูก
มีครับผม
นี่เห็นไหมจ๊ะ ฟันนี่ไปอยู่ตามจักรวาลต่างๆก็มี แปลว่าเรื่องฟันนี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะ นี่ แต่เราไม่แปรงฟันสักวันเป็นไง เราจะเงินห่างไกลเลยนะ